ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนล ขึ้นสามล้อไปทางใดน้อบาดนี้ <laughs> กินหลายฝันหลายอีเบะว่า 90 60 เลขก็ได้ ออกปิ้น ปิ้นหัว ตีลังกากลับ โอ้ ติดเครื่องแล้ว <laughs> สตาร์ทเครื่องแล้ว อ่ะ ดูปู่จะไปทางใดนะคะพี่น้อง ไปแล้ว กินข้าวมีแรงแล้ว <laughs> อย่าบ่นให้นะ <laughs> กินข้าวมีแฮงแล้วขับรถตัวบาดทีนี้ เดี๋ยวไปตามหาลุงเสือนะ ให้มาเทปูนนะคะ นี่ค่ะ น้องแหม่มซื้อปูนมาเรียบร้อยแล้วนะ ปูนสองกระสอบนะ ก็จะเทพื้นตรงหน้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เทนะคะ ปู่จะถอยหน้าหรือจะเดินหน้าหรือจะถอยหลัง จะเอารถไปจอดไว้ ก็มาจอดไว้ในๆ นี่ก็ได้ มันจังบ่กีด
เอามาไว้ใกล้หมานี่
<laughs> เออ จักหยังเป็นหยังล่ะติ
จักหมาจักรถ
<laughs> บ่เอามาเลี้ยงอีกบ่หมา จะไปทางใดบ้าง ย่าก็เตรียมตอกนะคะ FC นะ ย่าเตรียมตอกไว้สานกระติบข้าวนะคะ ไปแล้ว จะไปทางไหนบ้านนี่ พู้น เอาเข้าไปไว้พู้น มันจังบ่ขีด ซาเล้งก็บ่เอาไปไว้ทางหลังพู้น จังบ่หก จะเอารถเข้าจอดข้างในนะ FC นะ โอ้ มาแล้ว อ่ะ บิดบ่ <coughs> ย่าพายืนคุมแล้ว ย่ายืนคุมนะ เอาคือบ่ไป ไปอีก เออ ไว้ในๆ พี่แหลมจังบ่ขีด ถึงที่เรียบร้อย เออ บ่หกละบาด ถึงที่เรียบร้อยนะ FC เออ มากะ แม่น มาจอดไว้ข้างในนี่ก็โล่งแล้วบัดนี้พื้นที่นะ โล่งแล้วนะ FC ขา จอดเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้โล่งนะคะ รถน้องแหม่มมาก็จะได้เข้านะคะ <coughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วนะคะ เมื่อเช้ายังครึ้มอยู่นะคะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ จอดเรียบร้อย โอ้ มะขามเป็นดอกเยอะเลยนะ FC เพราะว่าฝนตกนะคะ ทั้งมะขามทั้งมะม่วงนะคะ เออ มะม่วงก็เป็นดอกงามนี่นะคะ แปลกเนาะ ปกติหน้านี้มะม่วงมันจะสุกหมดแล้วนะคะ โอ้ย มะขามก็เป็นดอกดกดกพี่น้องพุ้นนะ ต้นใหญ่นะคะ ร่มนะคะ ได้มะขามต้นเดียวนะคะ ร่มทั้งวันนะคะ ปู่เอารถเข้าจอดเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เดินได้นะคะ โอ้ แดดแท้บาดนี้ แดดคัก เดี๋ยวเราไปหาดูหน่อไม้กันนะคะ ว่ามันมีหน่อหรือเปล่านะ FC นะคะ โอ้ หน่ออยู่ข้างสระนี่ก็ไม่ได้ไปดูสักทีนะคะ ไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่านะ มันรกนะคะ หญ้าอันนี้มันคายนะคะ ก็เลยไม่อยากบุกไปนะคะ จะได้พ้อแกงอีกละบ่ โอ้ หน่อนี้นะ ขึ้นไปสูงแล้วนะ FC นะ เนี่ยก็ปล่อยไว้ให้มันเป็นลำไปนะคะ โอ้ย หากก็ออกหน่อหน่อยๆ นึง หน่อนึงบ่ทันได้ใหญ่นะคะ หน่อเล็กนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ส่วนมากมันจะออกอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ เพราะว่ามันมีดินที่ถมไว้นะคะ นี่ค่ะ หน่อนี้ก็สูงแล้วนะ FC เนาะ แต่ว่ามันหน่อเล็กไม่พอแกงนะ FC ในตัวนี้กำลังขึ้น ยังไม่ยาวเท่าไหร่นะ ยังบ่ทันได้พอแกงอยู่นะ นี่แหละ เดี๋ยวแถวนี้มันก็จะออกอีกเนาะ เพราะว่าป้าสาเอาปุ๋ยมาหว่านอยู่นะคะ ยังหน่อเล็กๆ อยู่นะ FC ก็เอาผลไม้ลงไปให้ปู่นะคะ ปู่กินข้าวแล้ว ถามว่ากินกับอะไรนะ ปู่บอกว่ากินกับมะม่วงนะ กินข้าวกับมะม่วงสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกอนี้กัน โอ้ นี่กำลังออกเยอะเลย FC นะคะ นี่นะ ใกล้สิได้แกงและแหนงมันนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีอยู่กี่หน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ มันเป็นแขนง ถ้าหน่อมันจะโผล่ออกจากดินนะคะ โอ้ย ต้นหญ้านี่ก็หกคายนะ FC โอ้ ตรงนี้ก็มีอยู่สามนะคะ ก็หน่อไม่ใหญ่นะคะ หน่อเล็กๆ นะคะ อู้ กำลังออกเต็มเลยนะ แถวนี้นะคะ ประมาณอีกสัก 2-3 วันนะคะ ก็จะยาวนะคะ อีก 2-3 วันค่อยมาตัดนะ ตัวนั้นก็จะสูงไปเรื่อยๆ นะคะ FC นะ เพราะว่าหน่อไม้ถ้ามันได้ขึ้นแล้วมันก็จะโตไวนะคะ โอ้ ต้นมะขาม ไม่ได้เอามีดมาตัดลงนะ ให้มะนาวมันขึ้นนะคะ เดี๋ยวฟันลงก่อน นี่ค่ะ ต้นมะนาวเนาะ เพราะมันเบียดต้นมะนาวนะคะ เอามะนาวไว้นะ ต้นมะขามมีหลายต้นแล้วนะคะ FC บรรยากาศก็แดดนะคะ กำลังออกเลยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ออกไปนานะ FC เนาะ เดี๋ยวรอบ่าวนุนะคะ ลุกได้บ่ เมื่อวานก่ออิฐนะคะ ไม่ได้ทำงานนานนะ เหมือนป้าสาผสมปูนเมื่อวานนะ ก็ปวดขานะ ตื่นเช้ามา เพราะว่านานๆ เราทำงานหนักนะคะ ร่างกายมันยังไม่ปรับนะคะ ฟันออก มันรกนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะขาม ฟันลง เพราะว่ามันใกล้มะนาวนะคะ FC นี่ ฟันออกก็โล่งเลยเนาะ ให้มะนาวมันแตกแล้วมันจะได้เป็นดอก จะได้เป็นลูกนะ เฮาก็สิได้เก็บกินนะคะ FC เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ตัดออกเหมือนกัน ต้นมะกรูดนะคะ FC โอ้ บงกินดีขนาด มีต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไว้สองต้น